สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ
สวัสดีค่ะ รับมาพบกับรายการดีๆ บ่าย 2ถึงบ่าย 2 โมงครึ่งทุกวันหัสค่ะ กับรายการระเบียงใต้ค่ะ
ครับรายการดีมีสาระคุยได้ทุกเรื่องราวเรื่องเดียวแหละมวยไปฮีตนึง
มันตัวเอียดเอียดตัวเอียดเอียด
น้องการเชื่อไม้ตัวเอียดพวกเนี้ยต่อไปอาจจะโตอาจจะดังเหมือนกับ วิชาญน้อยพรทวีนรงค์น้อยเกณฑ์บัณฑิตเกิดเลยไหมไม่รู้
เอาที่รู้จักตาบัวขาว
บัวขาว
หรือว่าถ้าสมัยก่อนไปฮิตนึงก็เข้าซ้ายได้ไหม
เขาใช่ได้
เข้าซ้ายแล้วก็ที่นายกล้อล้อคือใคร
สามารถ
สามารถพยัคฆ์อรุณอันนั้นรู้จักส้มรักคำสิง
คำสิง ไม่ได้โม้
ไม่ได้โมค่ะอันนี้ไม่ได้โฆษณา
<laughs> ครับ
แต่ว่าเป็นเรื่องจริงที่สัมผัสได้ก็คือก็เริ่มมาจากตอนกลาตัวแรกๆก่อนเพื่อที่จะสืบสานไปเป็น
ครับ
คนที่มีฝีมือ ความสามารถในการแข่งขันแล้วก็มีชื่อเสียงไปทั่วโลกทำชื่อเสียงให้กับประเทศของบ้านเรากัน
ครับ ใช่ถึงที่นั่น
สรุปว่าวันนี้เรามาแลงเรื่องอะไร
เรื่องมวย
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 <laughs> แม่ไม้มวยไทย
แม่ไม้มวยไทย
ค่ะศิลปะมวยไทย
ความสำคัญอะไร ในเรื่องของการเตรียมการอะไรเยาวชนนะ
ก็คือเป็นการสืบสานและง่ายๆค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะมาคุยกับคนที่รู้เกี่ยวกับเรื่องมวยตัวจริงเสียงจริงเกี่ยวกับเรื่องมวยตอนนี้เราไปแลกคลิปดีๆจากปอพรก่อนว่าเขามาเตือนภัยในเรื่องอะไรกันมั่งเพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวฝนมั่งเดี๋ยวแดดมั่งเดี๋ยวฝนมั่งแดดมั่งลมมั่งไปแลกคลิปดีๆจากปอพอกันก่อนค่ะ
ผู้เป็นการสืบสาน ครับ ครับ เชิญครับ
สวัสดี เราชื่อ Thai Disaster Alert เราคือแอปพลิเคชันระบบแจ้งเตือนสาธารณภัยของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่จะช่วยแจ้งข่าวเตือนภัยล่วงหน้าให้คุณรู้ ในรูปแบบการแจ้งเตือนบนหน้าจอสมาร์ทโฟน เพียงคุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Thai Disaster Alert กรอกข้อมูลยืนยันตัวตน เลือกพื้นที่ที่จะรับข้อมูลการแจ้งเตือนภัยที่ต้องการ 3 จังหวัด และตั้งค่าเปิด location ง่ายๆ เพียง 4 ขั้นตอนเท่านี้ ก็จะสามารถช่วยให้คุณและครอบครัวเตรียมพร้อมรับมือและรอดพ้นจากภัยพิบัติ หากเพื่อนๆต้องการความช่วยเหลือไม่รู้จะติดต่อใคร เราก็มีสายด่วนหน่วยงานไว้แนะนำด้วยนะ สุดท้ายนี้เราอยากจะบอกว่าไทย Disaster Alert เตือนก่อน รู้ไว ปลอดภัย ทุกเวลา
เรามาในห้องส่งของเราเลยเนาะ
ค่ะ มันก็อย่าลืมแต่ว่าฝากไว้นิดนึงเตือนภัย1784ได้ตลอดเวลา
แรง ครับตลอด24 ชั่วโมงด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
มีโอเปอเรเตอร์รับสายครับ
อ่า
รับมาในห้องส่งจะคุยกับบุคคลผู้นี้เป็นผู้ที่เขาเรียกว่า สร้างสรรค์มวย เริ่มมาจากเด็กตัว
เอียดเอียด
เอียดจนถึงเติบโตมาโอล้านว่างนี้
ก็เหมือนต้นไม้ก็คือเริ่มจากต้นกล้าก่อน
อืม อืม
แล้วก็คอยเติบโตไปเป็นต้นไม้ที่ใหญ่โต
ครับ
แพ้กิ่งการสาขาไปได้ค่ะวันนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลนะคะตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วค่ะ
ครับ ครับ
คุณศักดา สุวรรณรัตน์หรือว่า ป.เป็ดสยามคาดเชือกโปรโมเตอร์มวย <laughs> อยู่กับเราแล้วในรายการสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียกปอเป็ดง่ายๆเรียกปอเป็ด
ปอแป๊ดปอแป๊ด
ครับ
คนดัง
ไม่ใช่ปอปลา
ไม่ใช่ปอปลา
ค่ะ พันปลือมั่งคะ
ครับ
ตอนกลาของพี่แป๊ดตอนนี้พันปลือมั่งมีความเป็นมาเป็นไปยังไง ในเรื่องของการสืบสานศิลปะมวยไทยตรงนี้ค่ะ
เมื่อกี้พี่ ดูไตเติ้ลเข้ารายการนะ
ค่ะ
ก็เป็นคลิปของเด็กเอียด
ค่ะ
ที่ทางพี่พูดเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
นั่นคือความหมายของว่าต้นกล้ามวยไทยเลย
อ่า
นะครับ ได้ยินพี่พูดนะครับทั้งสองว่าเมื่อกี้ว่า กว่าจะเติบโต ไปเป็น บัวขาว ไปเป็นสามารถ ไปเป็นสมรักคำสิงไปเป็นวิชาน้อยนี่วิชาน้อยนี่ตอนนี้รวยนะ เลิกมวยนี่รวยมากครับเลิกมวยมากมันก็คือต้องเกิดจากต้นกล้ามวยไทย
ครับ
ค่ะ
นะครับวันนี้ หลังจากสถานการณ์โควิด
อืม
จึงต้องบอกว่าวงการมวยได้รับผลกระทบมาก
ค่ะ
เหตุผลเพราะว่ามวยเนี่ยมันเป็นการต่อสู้นะครับเมื่อมีการต่อสู้ก็ต้องมีการฝึกซ้อมซึ่งทางรัฐบาลก็สั่งไม่ให้มีเปิดยิมเปิดอะไรนะครับเปิดขายไปอะไรก็ถือว่าได้รับผลกระทบมาก
ค่ะค่ะ
แต่หลังจากที่พอรัฐเริ่มไฟเขียวตอนนี้สงขลาเราพูดถึงสงขลานะครับพื้นที่สงขลาก่อนเนี่ยตอนนี้ภาคใต้เราเนี่ยนะครับนครยังจัดไม่ได้
อืม
นครเนี่ยจังหวัดนครยังจัดไม่ได้พัทลุงนำรองเพราะว่าเรามีรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาอยู่ที่นั่นนะ
ค่ะ
ครับ
ครับท่านก็นำรองให้มีการจัดมวยที่นั่นเกิดขึ้น
ค่ะ
ผมก็ไปจัดที่พัทลุงมาประมาณ3 เม็ดแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ จังหวัดอื่นสุราษฎร์ลบมาแล้วตรัง ก็จัดไปครั้งนึงนะครับรำลึกพุทธหล่อเล็ก
อ๋อ
นะครับ
อืม
ครับ
นาพุทธที่เสียชีวิตไปนะครับ
อืม
ค่ะ
นั่นคือเป็นตำนานมวยของภาคใต้เรานะครับแล้วก็จังหวัดอื่น
อืม
สงขลาเนี่ยเพิ่งกลับมาได้แค่ประมาณ2-3 ครั้งนะ
ค่ะ
อืม
ครับในการจัดมวย ครั้งต่อไปก็คือวันที่7 ซึ่งผมจะจัดที่อำเภอจะนะ
ที่จะถึงนี้ ค่ะ
ครับ
ก็จะนะนี่คือเรามีสนามมวยมาตรฐานอยู่ก็สนามมวยเมืองจะนะแต่ว่ากับโควิดเราก็หยุดกันไปยาวก็กลับมาวันที่7นี้
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นแมตช์แรกหลังจากโควิด บาประสงค์ในการที่เราจัดตรงนี้นะครับต้นกล้ามวยไทยก็คือ หลังจากที่ค่ายมวยเริ่มกลับมาผมเนี่ยเป็นคณะกรรมการตรวจค่ายมวย ในประเทศไทยด้วย
หมายถึงว่าเป็นคนตรวจดูว่า
อ๋อครับ
ครับตรวจ
ค่ายมวยไหนมีมาตรฐานสามารถที่จะให้ผ่านขึ้นมาเป็นค่ายมวยได้ตรงนี้มีกฎเกณฑ์กติกายังไงคะในการตรวจสอบ
ครับ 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 เรามีสามมาตรฐานกับก็คือเหล็กกลางใหญ่
อืม
เหล็กก็คือ ถ้าสมัยก่อนนะบางนะเราค่ายมวยจะอยู่ในวัด <laughs> บางที่กับพวกกับเสาอะไรกับชัดกันได้แล้ว
ตาย ประมาณตายตอนค้าม
ตายตอนค้ามนะครับแต่ว่าวันนี้ ทางรัฐบาลนะครับโดยกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับสำนักงานการกีฬามวยเนี่ยเขา
ค่ะ
ครับ
ก็หลังจากโควิดเนี่ยเขาก็มีมาตรการออกมาว่า ให้สำรวจค่ายมวยในประเทศว่าหลังจากโควิดแล้วเนี่ยนะครับค่ายมวยในประเทศไทยเราเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีเหมือนสงขลาเราเนี่ยสงขลาเราก็รู้สึกว่า30ว่าค่ายนะ
ตอนนี้
ครับแต่ว่า
ที่ได้มาตรฐานไหมคะ
คือมาตรฐานเนี่ยยังไม่เข้าเกณฑ์
อ๋อค่ะ
เหตุผลที่เขาต้องการสำรวจก็คือคงจะในเรื่องราวของการที่จะสนับสนุนในเรื่องราวของอุปกรณ์
ให้เป็นจริงเป็นจัง
เป็นจริงเป็นจังเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นสงขลาเราตอนนี้อันนี้ผมพูดถึงสงขลาก่อนสงขลาเราเนี่ยมีค่ายมวยอยู่ใหญ่ๆอยู่แก่ที่บางเลี้ยงค่ายเดียวนะครับที่บางกลำก็คือซอพงอามอน
ค่ะ อา
ซอพงอามอน
ซอพงอามอนครับ
อืมค่ะ
ค่ายอื่นก็ ที่สนามมวยนานาชาติหาดใหญ่นะครับก็มีฝึกสอนอยู่ที่นั่นเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ถือว่ายังไม่ใช่ค่ายมวยที่สมบูรณ์แบบ
อื ม
อ๋อครับ
นะครับคือวันนี้นะครับเราต้องแยกเป็นสองอย่างค่ายมวยกับยิม เนี่ยยิมนี่คือรับหนัก
อืม
ชาวต่างชาติหรือ ผู้ที่อยากจะออกกำลังกายมาเรียนรู้เรื่องมวยไทยนั่นก็คือจะเป็นยิม
ค่ะ
ยิม
อาค่ะ
นะครับยิมเนี่ยเขาจะไม่ทำเป็นอาชีพเขาเรียกว่ามันเป็นแค่เป็นการฝึกออกกำลังกายอะไรพวกนี้
ค่ะ การเรียนรู้ศิลปะ
อ๋อ
เรียนรู้ครับ
ค่ะว่ามีท่าไหนท่าไหนท่าไหนบ้าง
ถึงที่มี ใช่ครับใช่ครับก็คือออกกำลังกายออกเนี่ยลดน้ำหนักอะไรพวกนี้ก็เลยเป็นยิม
อืม
นะครับซึ่งมันก็มีอยู่ทั่วต่างประเทศอยู่แล้วแต่ค่ายมวยนี่ความหมายคือเขาทำมวยเป็นอาชีพ
ครับ
ค่ะ
นะครับเอาเด็กมาฝึกซ้อมแล้วก็ทำการแข่งขัน เพื่อจะต่อยอดในเรื่องราวของรายได้
อืม
นะครับให้กับเด็กๆนะครับได้คือมวยนะครับมันเป็นบันนี้ผมเนี่ยอยู่วงการมวยมา20กว่าปี
อืม ครับ
นะครับ มวยไทยเนี่ยมันสามารถสร้างอะไรให้กับครอบครัวได้มาก สโลแกนเนี่ยยังก็พูดว่าต่อยมวยก็รวยได้ไอเนี้ยมันใช้ได้อยู่เหตุผลบอกว่าวันนี้ บัวขาวขาตัวตอนนี้ลักหลานนะ
ค่ะ
อืม
ไปต่อยที่ลักหลานนะครับเหมือนเอาเราพูดถึงไม่ต้องพูดถึงบัวขาวพูดถึงเด็กบ้านเราเด็กพัทลุงตอนนี้สองคนที่มีชื่อเสียงก็คือรักทั้งจิตเมืองนนท์กับซุปเปอร์บอลบัญชาเมฆ
อืม
สองคนนี้ต่อยไฟหนึ่งเนี่ยกับ ONE Championship เนี่ยพวกนี้ขาตัวลักหลาน
ค่ะ
เป็นล้านนะครับ
เดี๋ยว พูดถึงศึกหรือว่าโปรโมเตอร์ที่จัด
รายการใหญ่เขาเรียกว่า
ตอนนี้ก็คือพัฒนา
ครับมันไปสามารถต่อยอดไปเป็น มวยไทยเขาเรียกว่าไปมันจะมี ONE Championship เนี่ยมันจะเป็นลักษณะ
อืม
production เนี่ยมันเป็น production ของคนไทยนะครับแต่เขาไปตั้งหลักฐานอยู่ที่
อ๋อครับ
อืมค่ะแต่ว่า
สิงคโปร์ ก็คือคัดจากนักมวยไทยเราเนี่ยครับที่มีชื่อเสียง
แต่ว่า ค่ะพี่ก่อนที่ว่าจะไปถึงตรงนั้นน่ะถ้าให้พี่แรงให้พี่มองถึงกีฬามวยไทยกับเด็กไทยในยุคปัจจุบันนะคะตอนนี้มันเป็นพันผือไม่ถึงว่าเด็กไทยเขาเข้าถึงได้มากหน่อยแค่ไหนเขากับกีฬาประเภทนี้เพราะว่าถ้าแรงนะคะส่วนใหญ่มันก็น่าจะเป็นความชอบเฉพาะตัวเพราะว่า
ครับ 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 ครับ
แต่การสัมผัสการต่อสู้อะก็คือมันก็ต้องมีการเจ็บตัวนู่นนี่นั่นแต่ถามว่าเด็ก
อือฮึ
อืม
ไทยเนี่ยที่เขาจะมาเลือกศิลปะมวยไทยเนี่ยค่ะตรงนี้เรามีอะไรเป็นจุดสนใจดึงเขาเข้ามามั่ง
ครับคือเราต้องบอกกันนี่ก่อนนะครับว่ามวยไทยเราเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์และก็อัตลักษณ์ของคนไทย นะครับศิลปะมวยไทยคือเป็นศิลปะประจำชาติของเรานะครับเขาบอกว่าถ้ามาประเทศไทยแล้วไม่มาดูมวยไทยคุณก็มาไม่ถึงมวยไทยท
อืม
ีนี้ความหมายของผมเนี่ยผมอยากให้สื่อไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ว่า
ครับ
เราทำผลือก็ได้คำว่ามวยไทยเนี่ยให้มันเหมือนผมเคยพูดกับบังนะครับว่าทำผลือก็ได้ถ้านึกถึงบราซิลก็คือต้องนึกถึงฟุตบอลถูกไหมครับพอนึกถึงฟุตบอลเนี่ยบราซิลมันสุดยอดอยู่แล้ว ใครก็อยากได้นักฟุตบอลบราซิลประเทศบราซิลมาเป็นนักฟุตบอลนะครับมวยไทยก็เหมือนกันครับต่างชาติเวลาเขาเข้ามาเรียนรู้มวยไทยเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของคนไทยเรา
อืมค่ะ
ครับ
วันนี้ ครับมวยไทยเนี่ยมันจะเริ่ม กลืนกินโดยต่างชาติเหตุผลเพราะว่าเนี่ยมันเรา
อืม มาในภาพที่เราเห็นเนี่ยค่ะไอ้นี่คือเป็นค่ายมวยหรือว่าเป็นยิมคะ
เนี่ยครับเนี่ย นี่เป็นขายมวยครับ
อันนี้คือค่ายมวยเลย
เป็นขายมวย
อ่าอันนี้
แต่เขาซ้อนแต่ว่าเอานี่เป็นยิมเป็นยิมเป็นยิมนะครับให้เด็กๆมาเรียนรู้นะครับ
อ่าค่ะ
เห็นไหมเรียนด้วยความสนุกสนาน
คืออย่างน้อย
อ่า
ครับ
ๆเป็นความทุกข์นั้นของเด็กด้วย
ถูกต้องครับเนี่ยครับเรา มวยไทยเนี่ยครับ มันเป็นการเขาเรียกออกกำลังกายได้
ถูกสวนอ่าค่ะ
ทุกส่วนของร่างกายเลย นะครับแล้วพ่อฝึกมานี่ปุ๊บใช่ไหมครับนี่ก็เรียกว่านี่คือต้นกล้ามวยไทย
อืม
ต่อยอดพันผือต้นกล้ามวยไทยพอเด็กมันเรียนรู้ปุ๊บเนี่ยสำคัญที่สุดครับเด็กอยากจะประลอง
ค่ะ อ่า
นั่นคือสิ่งที่กำลังจะบอกไปยังหน่วยงานของรัฐ
ครับ
ว่าโปรดอนุญาตเถิดอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
<laughs> ครับอนุญาตเทิดไม่ว่าไอ้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ
การส่งเสริมและก็สนับสนุน
ใช่ครับเมื่อเราจะจัดขึ้นมาเนี่ยวันนี้นะครับโดยสภาพเศรษฐกิจของเราบ้านเมืองเราเข้าใจนะครับว่า
ค่ะ อ่า
ครับ
โดยสภาพเศรษฐกิจเราเนี่ยคนก็ลำบาก
อื
นะครับแล้วประเทศไทยเราเนี่ยเราต้องบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ย
ม
คนจนกับคนรวยเนี่ยคนจนมันมากว่า
ค่ะ
พื้นฐานของคนเป็นนักมวยเนี่ยครับถ้าสมัยโบราณนะบ้างนะวิชาญหน่อยพรทวีหรือว่าณรงค์เกียรติบัณฑิตที่บ้างว่า
อืม อืม
จนครับ
ก็คือห้าเบียร์ด้วยกันมา
จน
อืม
ชกมวย
คนจนครับ
คุณพลหน่อยเกียรติสุริยาสักคนเลย
ฐานะก็ได้เบียร์
เนี่ยพี่ปัตตานีคนปัตตานีสายบุรี
<laughs> อ่า ครับ
สนิทกับผมมากแกก็ดังมากแต่ที่นี่ว่า
อืม
คนเหล่านั้นเนี่ยโดยพื้นฐานเราไปแล้วเบื้องหลังคือความลำบากเพี้ยนที่ต้องมาชกมวย
ค่ะ ค่ะ
พอบังเอาร่างกายตัวเองมาแลกกันนะ
อืม
ใช่ไหมครับแต่ที่นี่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับเรามีพันนี้แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับนี่คือ อันนี้เขาเรียกเป็นการเรียนมวย
พื้นฐาน
นะครับเป็นการออกกำลังกาย
อ่า
นะครับยังไม่มีการแข่งขัน
ค่ะ
นะครับ
อืม
ถ้ามีการแข่งขันปุ๊บมันต้องมีคนจัด
อ่า
ไอ้นี่สำคัญ
ค่ะ
ไอ้คนจัดนี่ปลอดนึงต้องลงทุน
ค่ะ
เอาเบียร์มาจากไหนบ้าง
คือเล่นกันง่ายๆว่าจัดแต่ละครั้งเนี่ยโอกาสที่จะขาดทุน
โอ้ตอนนี้แทบจะ 100% ครับ โอกาสขาดทุน 100% ที่นี่ความหมายของผมแต่เราเอาเหมือนที่น้องกามถามพี่แป๊ดว่าแล้วพี่แป๊ดจัดผือวันที่7นี้วันที่7นี้ผมจัดเนี่ยเราก็ใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณตั้งไว้กลมๆเลยครับประมาณ100,000แล้วถึงเราจัดผือมาแต่ไหนผมก็ต้องอาศัยปักพวกเพื่อนฝูงที่มีหัวใจเดียวกัน หัวใจเดียวกันนี่ก็คือโทษนะครับบามวย
อืม อืม
รักมวยอยากเห็นลูกหลานของเราเนี่ยครับได้ห่างไกลจากยาเสพติดจ่ายเวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
ก็ช่วยกันลงขันนะครับ
ค่ะ
คนละเล็กละน้อยเพื่อที่จัดตรงนี้เอาแล้วคำถามเราภาครัฐ
อืม
ก็ภาครัฐก็เขาก็ไม่ได้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเหมือนผ่านเนี่ยคลิปเนี่ยครับนี่เด็กประมาณ9 ขวบ9
ต้นกล้า
ขวบครับ
ต้นกล้าจริง
บางคนบอกเฮ้ยมันเอามาจัดได้ยังไงปะนี่ ท่านผู้ชมครับนี่คือมีการฝึกซ้อมนะครับไม่ใช่ว่าไม่มี
ๆค่ะ
อืม
การฝึกซ้อมแล้วเราเอามาต่อยเดี๋ยวเข้าใจผิดเฮ้ยบอกเป็ดมันเอามวยมาทรมานไหมวะเอาเด็กมาทรมานไหมไม่ใช่
เด็กเกินไปอะไรอย่างงี้มาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับเรามีการฝึกซ้อม
มีการฝึกฝน
แล้วเวลาในการจัดเนี่ยครับเวลาต่อยเนี่ยเราก็จะมีเวลาของเขาอยู่ว่า2 นาทีนี่ต่อย3 ยก
ค่ะ
นี่ขาตัวเนี่ยนี่อย่างต่ำนี่คนละ800นะ
ค่ะ
สมัยบังต่อเลยนะ50 บาท
50 บาท
สมัยเราเด็กๆ50 บาท100 บาทเนี่ยผมอยากเชื่อเห็นว่าภาพวันนี้นะครับที่เรามานั่งคุยเนี่ยให้เกียรติผมมานั่งคุยตรงนี้
อืม
ระเบียงใต้เนี่ย ภาคใต้เราเนี่ยจริงๆมวยมากที่สุดในภาคใต้เราคือจังหวัดนครศรีธรรมราชโด่งดัง
ครับ
อืม
มาครับนคร
ค่ะค่ะ
ถ้า20 ปีเราย้อนไปโอเล่เกียรติวันเวชเจริญต้องเกียรติบ้านชองนะครับมันจะเยอะมาก
สมัยเวทีรื่นฤดีนคร
โช ถูกต้องไม่เมืองคอน
ไม่มังคร
การนำไม่เมืองคอนทำมวยดังมากนะครับแต่ว่าวันนี้เหมือนที่ผมบอกว่ามันเริ่มหายไปเหตุผลพอหนึ่งต้นทุนในการทำเนี่ยมันมาก
ค่ะ
ผมเป็นหัวหน้าขายมวยเนี่ยนะครับเด็ก5 คน 10 คนเนี่ยเราคุยกันลั่งไม่เมื่อกี้กับบังนะ
อืม
บังบอกว่าบางทีเมียรบอ่ะ เพราะว่าอย่างเบียร์ก็ให้หนักมวยก่อน
ค่ะ
ลงประเด็นหนังมวยเม็ด
กับลูกพอเขาเบียร์ไปโรงเรียนอะไรนักหน้าแต่พอหนักมวยปุ๊บต้องให้มันแหละคน10
อืม
บาท 20 บาทว่าจ่ามาถึงยืนแล้ว นั่นคือความ
ค่ะ
ลำบากของคนทำมวยแต่ที่นี่ว่าเราถามว่า เหลือที่ทำเรือที่นี่เมื่อน้องการทำอีกแบบว่าเรือร้อยทำเรือครับ
อืม
ในเมื่อใจมันรักไปแล้วใช่ไหมครับผมก็ต้องย้อนลบไปว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในบ้านในเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาหรือสำนักงานการกีฬามวยวันนี้ท่านต้อง ต้องมองถึงต้นกล้ามวยไทยให้ทะลุปรุโปร่งว่าเฮ้ยก่อนที่จะไปถึงบัวขาวก่อนที่จะไปถึงข้าวไส้
อืม
มันต้องเกิดจากศูนย์ก่อนจำไหมครับกลางน้ำปลายน้ำนั้นคือเราจบแล้ววันนี้เราต้องการต้นน้ำนะครับวันนี้ผมมานั่งพูดผมถือว่าผมเป็นกระบอกเสียงของคนมวย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะวันนี้เรา
อืม
ผมถือว่าระเบียงใต้เนี่ยถือว่าเป็นรายการที่สนับสนุนในเรื่องราวของคนใต้อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
พอมวยไทยผมครั้งหนึ่งนะครับในชีวิตผมเคยทำช่องฟาร์มชาแนลนะครับเกี่ยวกับเรื่องวิถีชีวิตของคนใต้ที่นี่เขาถามผมว่า เอาแล้ววิถีชีวิตของคนใต้เนี่ยมันคืออะไรวิถีชีวิตของคนใต้จริงๆหลักๆงัวชนไก่ชนกัดปลามวย
อืม อืม
เอางั้นก็บอกคุณปอเป็ดไปทำเรื่องมวย
อืม
ผมก็จัดมวยอยู่ที่นครศรีธรรมราชประมาณ2 ปีครับเป็นมวยวิถีใต้วิถีไทย
อืม
ครับช่องฟาร์มชาแนล
ค่ะ
ดังกับดังมาก
ค่ะแล้วถ้าแล้งถึงที่ผ่านมาก่อนที่จะมีโควิดเหมือนที่พี่ว่าที่ต้องปิดตัวไปก่อนหน้านี้เนี่ยประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนในส่วนของเด็กเยาวชนที่เขาเข้ามา
ครับ
ฝึกซ้อมหรือว่าเข้ามาเป็นลูกศิษย์หรือว่าเป็นแบบไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือว่าที่เข้ามาเพื่อที่จะทำการแข่งขันอย่างเงี้ยค่ะมันประสบความสำเร็จไหมหรือว่ามันต้องการอะไรเพิ่มเติมอีก
ครับ นักมวยมันต่อยอดได้หลายทางครับ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าหนึ่ง ต่อยมวยด้วยเรียนด้วย
ค่ะ
มีอนาคตแน่นอน
อ่า
เบียร์เนี่ยคุณได้ตังค์อยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติแล้วเงินเนี่ยค่าตัวคุณได้ถึงบ้านเราเนี่ยครับว่าหน้าขายมวยเนี่ยเหมือนผมเนี่ยผมเป็นขายมวยใช่ไหมครับเวลานักมวยต่อยเราไม่เคยหักนักมวยครับ 5,000 เขาก็ได้รับ 5,000 เต็มๆแต่ค่าใช้จ่ายมันลงอยู่ที่เราทั้งเพศ
อืม
นะครับลงอยู่ที่หัวหน้าขายมวยอยู่แล้วเขาบอกว่าแล้วว่าถ้าอยากรวยให้เลี้ยงวัวถ้าอยากจะจนให้ทำขายมวยซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เราแล้งกันตานกตานกนะครับแต่ว่ากลิ่นซาบของความเป็นขายมวยเนี่ยครับกลิ่นซาบของ
ค่ะ
น่วม
น่วมเนี่ยมันอยู่ในหัวใจเราแล้ว
ค่ะ
มีปอเป็ดได้ก็มีมวยไทย
อ่า
นะครับเพราะมวยไทยเพราะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมสร้างเด็กมา เด็กชนะคนหนึ่งนะครับเป็นอดีตแชมป์โลกนะครับโยตะลิ่งชัน ผมสร้าง ก็จะชื่อไทเกอร์ต่อบัวมาศนะครับผมสร้างจนจากเด็กที่ว่าไม่มีอะไรพ่อแม่ก็คือออกเรือ
ครับ
นะครับแต่สุดท้ายเขาก็ไปเป็นแชมป์โลกไล่เซนนะครับแชมป์โลกเนี่ยแชมป์
อืม
OPBF บางอะไรมันก็เป็นแชมป์ไล่เซน
ค่ะ
เขาก็ได้สื่อเรือสื่ออะไรซึ่งผมมามองแล้วว่าเด็กเนี่ยถ้าเกิดว่าตั้งใจจริงยังไงก็มีชื่อเสียงแน่นอน
ค่ะ
ครับ
เรียนไปด้วยเรียนไปด้วยต่อยมวยไปด้วย ทำชื่อเสียงให้กับตัวเองวงตระกูล แล้วมันเป็นแบบนี้ด้วยครับยุคนี้เนี่ยเหมือนสถาบันการศึกษานี่ครับเรื่องนักกีฬาเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องมวยหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ผมพูดเนี่ยครับเดี๋ยวท่านผู้ชมบอกเอ๊ะมันนั่งแรงเรื่องมวย จริงๆอะไรก็ได้ครับที่เป็นใน
ค่ะก็จะมีโรงเรียนที่ว่าเขาส่งเสริมสนับสนุนเหมือนราชประชานุเคราะห์ที่เคยไปทำรายการค่ะเขาก็จะมี
ครับ ใช่ครับ ราชประชานุเคราะห์ 42 อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเขาก็จะมีนักมวยที่อยู่เป็นโรงเรียนนักมวยของเขาที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จค่ะ
ครับ เรียนฟรี เรียนฟรีกินฟรีอยู่ฟรีแต่สำคัญที่สุดก็คือต้องอยู่ในระเบียบของเขา
ค่ะ ค่ะ มีการฝึกซ้อมแล้วก็เรียนไปด้วยควบคู่ไปด้วยการออกกำลังกายการฝึกกีฬานะคะก็คือทุกอย่างก็
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็จะมีระบบมีกลไกของเขาค่ะในส่วนเนี้ยพี่มองว่าถ้าเราจะส่งเสริมให้เด็กและก็เยาวชนให้มันมีส่วนร่วมในศิลปะมวยไทยเนี่ยนอกเหนือจากการแข่งขันนะนอกเหนือจากการที่จะไปแข่งขันนะพี่มองว่าเรามีวิธีไหนบ้าง
ครับ ก็นอกเหนือจากการแข่งขันวันนี้นะครับเมื่อกี้เรามีคลิปเด็กๆที่มาออกกำลังกายอยู่ใช่ไหมครับวันนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสได้คุยกับผู้ใหญ่หลายๆคนเราไม่ใช่ว่าวันนี้เราจะจัดในเรื่องของแข่งขันอย่างเดียวบางที
ค่ะ
ครับ
ประกวดไหว้ครูก็ได้
อ่า
ไม่ต้องเจ็บตัว
ค่ะ
ซึ่งผมก็ทำมานะครับ
ค่ะ ไหว้ครูตอนจะต่อยมวยอะเหรอ
ประกวดกัน
ออกท่าอ่า
ท่าทาง เหมือนที่น้องการว่า มนโทนั่งแท่นเขาเรียกว่าเป็นศิลปะอาวุธก็อย่างนั้นก็ได้
ใช่ใช่นั่นกัน ค่ะ
อย่าอืม
มันสามารถแยกได้หมดวันนี้บอกไม่ใช่ว่ามาถึงไอ้ปีปอเป็ดมาสนับสนุนไอ้เด็กไปแต่ต่อยกันไม่ใช่
ค่ะ
วันเนี้ยคุณมาเรียนตอนนี้นะครับกีฬาซีเกมครั้งที่ผ่านมาเดี๋ยวต้องย้อนในตามผู้ชมที่ชมรายการนะครับว่าซีเกมครั้งที่ผ่านมาที่เวียดนามเนี่ยเขามีกีฬาไหว้ครูมวยด้วยนะ
ก็คือแข้งเหรอคะ
ใช่ครับ
ว่าใครไหวสวยวะอะไรปะเนี่ย
แต่ตัวนะครับประเทศไทยเราได้เหรียญทองแดง ตลกไหมครับเนี่ยบางทีนี่กับตลกไหมกับเราเป็นเจ้าของแต่ว่าเราได้เหรียญทองแดงเหรียญทองได้เวียดนาม
แสดงว่ายังอ่อนช้อยไม่พอหรือว่ายังไงคะ
ประกวด คือมัน คือมันเหมือนที่ผมบอกกับว่าวันนี้เนี่ย ด้วยงบประมาณก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยครับในการส่งเสริมบางที่เนี่ยเหมือนที่ผมบอกว่ามันเกาไม่ทุกที่ขั้น
ครับ
อย่างมวยตอนนี้นะครับอย่างมวยทีวีหรือที่เราเล่เวทีมาตรฐานเนี่ยเวลาเขาถ่ายทอดสดเนี่ยเวลาถ่ายทอดสดเนี่ยเวลาถ่ายทอดสดเขามีใช่ไหมครับพอเวลาการถ่ายทอดสดเขามีปุ๊บเนี่ยเอ้ยไหว้ครูแป๊บเดียวพอนะ
อืมมีการ
ใช่
ไม่ได้
บังคับ
ใช่ใช่ก็คือมันไม่อยากแล่ตอนไหว้แล้วเพราะว่ามันเสียเวลาอะไรเงี้ยโอเค
เลยไม่นั่นสปอนเซอร์มัน มันต้องแคบต่อยกัน
ค่ะพี่แป๊ดเดี๋ยวก่อนอีมาเกาทีขั้นกันต่อนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักชมสปอตดีๆจากทางสถานีกันสักครู่ก่อนค่ะ
ครับ เดี๋ยวใจครับ
ชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอยู่แล้วนะคะ
เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสเข้าสู่ในระบบประสาทมันไม่สามารถที่จะรักษาให้หายได้ในปัจจุบัน โดยการฉีดวัคซีนในสัตว์เลี้ยงตั้งแต่อายุประมาณ 3 เดือนขึ้นไป ก็มีการฉีดวัคซีนประจำปีทุกๆปี
ต้องพาน้องไปฉีดวัคซีนประจำปีนะคะ
อย่าลืมนำน้องๆไปฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้ากันด้วยนะคะ
รับมาในห้องส่งกันต่อครับรายการของเรายังคงอยู่ แต่เวลามันเหลือไม่มากเลย
แก เลือกไปหมักแล้วแกว่ายังเกาไม่ทกทีขั้นเลยค่ะเรามาถามพี่เป็ดว่าถ้าว่าอยากจะขอหรือว่าอยากจะฝากหรืออยากจะอะไรเงี้ยพี่เป็ดอยากจะขอส่งเสริมสนับสนุนส่วนไหนบ้างตอนนี้
ครับวันนี้เมื่อที่ผมบอกครับว่าเราต้องมีส่วนร่วมกับทุกฝ่ายทั้งภาครัฐและก็เอกชนนะครับเหตุผลว่า มวยไทยมันมีต้นทุนในการผลิต
ครับ
ค่ะ
มีต้นทุนในการสร้างเพราะนั้นงบประมาณต่างๆที่จะออกลงสู่รากหญ้าเนี่ยผมก็อยากฝากถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องว่า ให้ลงให้ทุกจุดนะครับสนับสนุนต้นกล้ามวยไทยอย่างที่แท้จริงนะครับส่วนภาคของเอกชนเนี่ยมันธรรมดาแหละอันนี้ไม่มีปัญหาเราไปขอเราทำเรื่องทำอะไรเขาก็พร้อมจะสนับสนุนแต่
ค่ะ
ฝากไปถึง ภาครัฐนะครับที่เข้ามากำกับดูแลสำนักงานการกีฬามวยนะครับที่เข้ามากำกับดูแลเนี่ยนะครับท่านเห็นภาพเนี่ยนะครับคลิปเนี่ย แล้วท่านจะไปคิดเอาเองนะครับว่าท่านมีความรู้สึกปันปลือนะครับวันนี้ คนที่จัดมวยเนี่ยต้องจ่ายเงินในการที่จะจัดแต่ละครั้งนะครับซึ่งเอาเบี้ยมาจากไหนตรงนี้เราไม่พูดถึงกันแล้วแต่ผมอยากฝากไว้ว่า
ครับ
ให้เขาให้ถึงให้ทุกที่ขั้นให้ได้นะครับสนับสนุนให้มันทุกจุดให้ได้วันนี้ขายมวย เขาลำบากไม่มีอุปกรณ์มวยเฮ้ยจัดสรรมางบประมาณ มันไม่จำเป็นต้องให้เขาทุกเดือนแล้วครับปีนึงคุณก็จัดสรรงบประมาณว่าอ้าวจังหวัดสงขลาเรามีขายมวยสักกี่ขายอ่ะสมมติว่า10ขาย10ขาย ก็ไปคิดแล้วว่าโอเคเขาคาดอะไรบ้างเราก็สนับสนุนเขามา
ขาดน่วมขาดกระสอบหรือว่าขาด
ก็ว่ากันซึ่งมันไม่ยากครับวันนี้มันไม่ใช่ยากเลยเหมือนผมเนี่ยดูแลเรื่องขายมวยอยู่เนี่ยผมเป็นผู้ตรวจขายมวยเนี่ยเราก็รู้เราเข้าไปถึงเราก็รู้เลยบางที่ผ้าใบก็ไม่มีแถวคาดรุงริงอยู่น่วมกับคาดรุงริงชัดแล้วชัด
เออเออ
ก็คือมันไม่ได้มาตรฐานมันก็เป็นอันตรายกับเด็กเวลาฝึกซ้อมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ลาว ไม่ได้มาตรฐาน เด็กลาว ครับนั่น
อืม
ค่ะ
เพราะนั้นพี่ถึงบอกว่าอยากฝากนะครับว่าโอเคงบประมาณในการที่จะสนับสนุนเนี่ยสำนักงานการกีฬาเนี่ยมันอยู่แต่ละจังหวัดมันมีอยู่แล้ว
ค่ะ
ความหมายผมเนี่ยผมมาพูดถึงต้นกล้ามวยไทยแต่กีฬาอื่นท่านก็จะไม่ทิ้งเหมือนกันครับแต่ผมมาพูดในฐานะของตัวแทน
ก็เช่นเดียวกันค่ะเช่นเดียวกัน กีฬามวย
ของกีฬามวยนะครับเพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยครับ
ค่ะ
จริงๆนะครับถ้าเราเล่งเรา หน่วยงานเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริหารท้องถิ่นก็ดีอบจอะไรก็ดีเนี่ย ผมว่าก็มันก็น่าสามารถจะสนับสนุนงบประมาณได้ผมยกตัวอย่างเช่นว่าอย่างอบจพัทลุงนะครับ
ครับ
นายกอบจเขาก็สนับสนุนงบประมาณในการจัดมวยนะครับปีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
กี่ครั้งกี่ครั้งเขาก็สนับสนุนมา
ครับ
อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นทางการ
ครับ
อีกอีกอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
ก็มองว่าเป็นการพูดคุย
ครับ
น้อยใจไหมหัวหน้าคณะ ในผู้ทอน
ครับ
ถูกตั้งสมญานามว่าสร้างเด็กขึ้นมาเด็กบินเข้าไปเมืองกรุง
ครับนั่นคือเรื่องจริงครับวันนี้คือเรื่องจริงแน่นอน
มันเป็นสัจธรรมใช่ไหมพี่
คือมันเหมือนกับแต่ว่าเราถือเราส่งเด็กให้ถึงฝันแล้วเหมือน
ค่ะ
ครับ
ผมเนี่ยครับวันนี้ผมมาทำตอนกลางน้ำปลายน้ำให้เพื่อนทำไม่มีปัญหาครับวันนี้ผมส่งให้เด็ก
ค่ะ บายใจกับตรงนี้แล้ว
ใช่ครับผมส่งให้เด็กเอาโอเคเด็กได้ห่างไกลจากยาเสพติดนะครับเด็กได้ทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ทำชื่อเสียงให้กับจังหวัด
อืม
เราผู้เยอะเบื้องหลังเนี่ยครับเรามีความสุขแล้ว
ครับ
เหมือนครูนะเป็นเรือจ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็มีความสุขแล้วแต่ทางนี้ทางนั้นเมื่อที่ผมแรงว่าก่อนที่เขาจะไปกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยต้นน้ำเนี่ยเราจะลืม
ต้องดีก่อน
ท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ชมอยู่ไม่ต้องคิดผมเป็นมาตรฐานให้มองถึงคนอื่นให้มองถึงว่าผมมาพูดในวันนี้เ
ค่ะ
ครับ
รามาไม่ได้มาเรียกร้องอะไรกับเพียงแต่ว่าให้ท่านไปคิดเอาเองว่าเฮ้ยในเมื่อมันเป็นบันเนี่ยเราจะสนับสนุนเขาบันผือดี
อืมอืม ค่ะค่ะ
นะครับเพื่อจะให้มันมีขายมวยเมื่อก่อนสงขลาเรานี่ขายมวยมากนะ
นิดนึงตอนนี้
ครับ
อืม
ถ้าสมมติว่าในฐานะพ่อแม่ผู้ปกครองอยากจะให้ลูกหลานเนี่ยไป
มาก ครับ
เรียนรู้ในเรื่องของศิลปะมวยไทยตรงเนี้ย
ครับ
พี่แป๊ดจะแนะนำตรงไหนได้บ้าง
ก็มันมีตอนนี้มันก็มียิมอยู่นะครับในผมพูดถึงแต่ละจังหวัดเนี่ยมันก็จะมียิมของมันอยู่แล้วนี่กรณีที่ว่าเราออกกำลังกาย
ค่ะ
ใช่ให้เด็กได้ใช้เวลาว่างให้เป็น
ครับ
อ่าค่ะ
ประโยชน์แล้วก็ได้ป้องกันตัว
ใช่ค่ะ
นะครับนั่นคือไม่ใช่เกี่ยวในเรื่องการต่อสู้นะ
อ่าค่ะ
ก็มันมียิมอยู่แต่ละจังหวัดท่านก็สามารถที่จะเข้าไปใน Google หรือก็สามารถ search เข้าไปได้เลย
อืมค่ะค่ะ
แต่ถ้าอยากจะ เห็นเลยแล้วมันเก๋จังเด็กอยากให้มันไปอยู่ขายเลย
อืม
แต่ละจังหวัดมันก็จะมีอยู่อย่างสงขลาเราก็มีนะครับ อย่างตอนนี้นะครับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลานะครับนายกแหวนนะท่านนายกแหวนเนี่ยท่านเป็นนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลาอยู่ท่านก็ชอบมวยไทยนะครับหรือผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนก็ในจังหวัดสงขลาเราก็มีจนะเราก็อดีตนายกวีรยุทธ์มาสะอาแกก็ทำขายมวยอยู่นาทวีเราก็มีโรงเรียนกีฬาสานฝันนาทวี
ครับ
ค่ะ
โรงเรียนก็สนับสนุน
ค่ะ
ครับ
นักกีฬาอยู่นะครับหรือถ้าเป็นนครก็โรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชเขาก็มีอยู่
ค่ะ อืม
ถุง
ค่ะ
แต่ละทีมันจะมีหมดครับ
สง ถุงสงถุงสง
แต่เราสามารถผู้ปกครองสามารถพาลูกไปได้เลยนะครับวันนี้พาลูกไปได้เลยแต่วันนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
<laughs> ไอ้ก่อนที่จะถึงตรงนั้นเนี่ยเราต้องมีเวทีให้เด็กมันได้ประลอง
ได้ประลองโอเค
เวทีบาน
ค่ะ
ครับ
ๆเวทีงานวัดถ้าเป็นสมัยแต่แรกใช่ไหม
ครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณ
ครับก็เหมือนมันเนี่ยน้องการเนี่ยบีบแบบนิดนึงวันที่7นะครับวันที่7นี้ผมฝากติ่งตายนิดนึงกับว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการระเบียงใต้อยู่นะครับมีโอกาสก็ไปดูมวยนะครับที่สนามมวย สนามมวยเมืองจะนะ
ครับ
นะครับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเราเป็นรายการมวยต้นกล้ามวยไทย
เวลาป่าใด
ก็เริ่มชกประมาณ 6 โมงเย็นนะครับเราก็จะมีการถ่ายทอดสดนะครับก็ทางเพจมังไล่ช่องทางนะครับ
อ่า มาตรการป้องกันโควิดโอเคเรียบร้อย
ตามมาตรการทุกอย่างคือเราทำเนี่ยจริงๆแล้วบางคนบอกเอ้ยไปจัดมวยหน้ากากใช่ไหมทุกอย่างครับเราปฏิบัติตามสบคอย่างแข็งขัด
โอเค
นะครับมีการใช้แมสมีการตรวจ ATK
ค่ะ
นะครับทุกอย่างมาตรการหมดเลยเพราะนั้นไปกันนะครับพี่น้องไปแล่ว่าต้นกล้ามวยไทยมันเป็นมันปือเดี๋ยวจะพาหนองการกับบังด้วย
ครับ <laughs> ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
เพื่อไปได้ นั่งบรรยายมวยกัน
คอยไปเล่นกันต่อที่ตะวันที่7ลาววันนี้เสียดายเวลาแมทซะแล้วนะคะพี่บ่าวพูดถึงเราก็ได้เรียนรู้สิ่งดีๆมากมายในส่วน
ใช่ครับ ครับ
ครับ
ของการสืบสานศิลปะมวยไทยที่จริงและเหมือนที่ครูแปดว่าก็คือ เป็นของบ้านเรา
เป็นของบ้านเรา
เราก็ควรที่จะอนุรักษ์ แล้วก็สืบสานต่อยอดไปแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือกีฬามวยก็คือเราก็เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วกันว่าไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะกีฬาอย่างเดียวสามารถที่จะสร้างงานสร้างรายได้
ครับ ครับ
ได้ด้วยถ้าว่าใครสนใจก็คือสามารถไปฝึกซ้อมได้ในส่วนของการออกกำลังกายแล้วก็รวมไปถึงที่จะเป็นการต่อสู้หรือว่าการเป็นนักกีฬาทีมชาติก็ว่าไปในอนาคตใช่ไหมคะ
ครับวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้ว
ค่ะ
ต้องลาไปก่อนครับขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆคน ที่ชมรายการของเราสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอลาพี่แบทไปด้วย
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ครับพี่เบส
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันที่แบท
<coughs> ผมว่า